ตำรวจปคบรวบแม่ตั๊กป๋าเบียร์คาบ้านไปสอบปากคำใน 4 ข้อหา โดยในบ้านเจ้าหน้าที่พบปืนยาว 4 กระบอก ตู้เซฟ หลักฐานอื่น และยึดรถหรูไปตรวจสอบ
ได้เปิดไหมฮะ
มีเปิดตรวจสอบบ้างยังครับพี่
ยังใช่ไหมครับ
อันนี้เจอที่ไหนครับห้องนอนหรือว่าตรงไหนครับพี่
แล้วตอนนี้ตัวป๋าเบียร์แม่ตั๊กออกมาแล้วนะครับ
ป๋าเบียร์อยากชี้แจง
ป๋าเบียร์ชี้แจงอะไรไหมครับป๋าเบียร์
แม่ตั๊ก
แม่ตั๊กนิดนึงจ้ะแม่ตั๊ก
ครับ
แม่ตั๊กแม่ตั๊กครับอยากพูดอะไรไหมครับ
อยากปฏิเสธยอมรับ
พูดได้นะครับแม่ตั๊กครับ
ไหมครับ ยอมรับปฏิเสธข้อกล่าวหาไหมครับแม่
ยังไงก็ออกไม่ได้ ยังไงตำรวจก็ออกไม่ได้ติดรถ ตั๊กครับ
แม่ตั๊กครับเครียดไหมครับเครียดไหมจ๊ะเครียดไหมจ๊ะคนสวย เครียดไหมคะ กังวลใจอะไรไหมครับ ป๋าเบียร์เครียดไหมครับ
ต้องแชร์ตัวเอง
ไม่ดันไม่ดัน ระวังครับระวังครับสงสารผู้หญิงหน่อยครับขออนุญาตเหยียบผู้หญิงได้ไหม ขอโทษนะครับเดี๋ยวผมมาชี้แจงให้ครับครับเดี๋ยวผมมาชี้แจงให้นะฮะ
ข้อกล่าวหาไหมครับป๋าเบียร์
เดี๋ยวเขามาชี้แจงให้ครับ
ขอให้การ
เดี๋ยวให้การกับเจ้าหน้าที่เสร็จแล้วให้การต่อนะครับผมขอบคุณมากครับพี่สื่อขอบคุณทุกคน
สามารถเป็นให้เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ขออนุญาตนะครับ